รักษาคนดูแลคนไม่เคยเก็บสตังค์แม้แต่บาทเดียว ไม่เคยเก็บเลยทุกอย่าง ที่พักอาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มมีให้หมด แม้กระทั่งลูกของคนเป็นเอดส์พ่อแม่ตายไปหลวงพ่อก็เลี้ยง ให้เรียนหนังสือจบปริญญาตรีปริญญาโทจบด็อกเตอร์ก็มี เขาไม่มีพ่อแม่แต่เมื่อเด็กมีสติปัญญามีความเพียร หลวงพ่อก็ส่งเรียน เรียนจบมาแล้วบางคนก็ได้เป็นข้าราชการ บางคนก็กลับมาอยู่กับหลวงพ่อก็มี ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านได้ทรงพระราชทานโรงเรียนครับ ให้หลวงพ่อได้ดูแลก็คือโรงเรียนราชานุเคราะห์ที่ 33 เป็นโรงเรียนแรกนะที่
ขอติดไมค์หน่อยครับ
อันนี้ติดตรงนี้เลยเหรอครับ สาธุจ้ะ หลวงพ่อ ดูแลเด็กๆที่พ่อแม่เป็นโรคเอดส์ตาย อันนี้เป็นพระดำริของในหลวง ดูแลมาถึงทุกวันนี้โรงเรียนเนี่ยเปิดมา 27 ปีละแต่ 27 ปี ให้เด็กได้มีโอกาสได้เรียนหนังสือกัน ตอนนี้ก็สร้างอีกโรงเรียนหนึ่งโรงเรียนที่สองชื่อโรงเรียนนาถศาสตร์ มันเหมือนฐานหมดหรือเปล่าลูก 1 2 ชื่อ ฐานหมดจริงๆ 1 2 3 <coughs> สาธุสาธุ ทานบททานบททานบทจ้ะ สาธุ ลำโพงของเราก็ได้ลูก เอาลำโพงของเรามา สาธุ สาธุ ก็ขออภัยนะที่มีความ อะไรอย่าเรียกว่าความบกพร่องเลยนะเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติเลยนะ คือหลวงพ่อไม่มี ข้อกังวลอะไรนะเพราะผ่านร้อนผ่านหนาวมาจนรู้เรื่องทุกอย่างแล้วนะ เรื่องระบบเสียงระบบภาพระบบอะไรก็แล้วแต่ หลวงพ่อมองที่เรื่องของ เจตนานะถ้าเราทำดีที่สุดแล้วมันก็มี ความเป็นไปได้นะที่จะมันบกพร่องผิดพลาด นะหลวงพ่อทำงานมา30 กว่าปีจะเข้าใจเรื่องพวกนี้ เวลาบกพร่องอะไรมาหลวงพ่อก็จะ ไม่ตำหนิใครไม่ว่าใครชีวิตหลวงพ่อ ไม่เคยด่าคนนะ ไม่เคยว่าคนไม่เคยตัดสินคน แล้วหลวงพ่อก็จะ ไม่ใช้เวลากับการที่ไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของคนอื่น เวลาของหลวงพ่อมีไว้ทำงานมีไว้สร้างบุญสร้างกุศล <coughs> คำพูดก็เป็น ปิยวาจาทุกวันพูดแบบนี้นะทุกวัน นะพูดให้คนมีความสุขนะพูดให้คนสบายใจพูดให้คนมีสติปัญญานะ ท่านก็ขอเจริญพรนะญาติโยมให้ ได้เข้าใจว่าธรรมพุอยู่ได้เพราะศรัทธาของประชาชน ถึงงานเราจะหนักนะทำงานกันทุกวัน ยิ่งขณะนี้วัดเนี่ยมีโรงพยาบาลผู้สูงอายุด้วยพวกที่นอนติดเตียงนะญาติโยม คุณตาคุณยายที่ไม่มีลูกหลานเนี่ย ดูแลจนตายแล้วแล้วเผาให้ด้วยนะ ทำศพให้เรียบร้อยเผาให้เรียบร้อย อันนี้งานหนักกว่าเรื่องโรคเอดส์อีก คนแก่ที่ไม่มีลูกหลานมีเยอะเลย พวกที่มีลูกหลานถึงแก่แล้วอยู่บ้านเนี่ย ทุกเช้าวัดก็จะส่งปิ่นโตให้เนี่ย ญาติโยมลองนึกให้ดีนะวัดทั่วไปมีแต่ญาติโยมเอาปิ่นโตไปส่งพระ วัดวัดน้ำพุพระเอาปิ่นโตไปส่งโยม ที่บ้านทุกวันเลยนะ200 กว่าคน ตอนนี้ ทำไมต้องไปส่ง มันไม่ใช่แค่เขาเจ็บป่วยอย่างเดียวนะบางทีเรื่องของความจนเนาะไม่มีจะกิน แต่หลวงพ่อก็เลยทำ โรงทานใหญ่มากเลยวันหนึ่งต้องทำอาหารให้ได้300 ชุดอะนะไอ้ 3,000 ไป300คนที่ต้องกินอาหารของหลวงพ่อเนี่ย 3,000 ต่อมื้อนะไม่ใช่ต่อวัน ทั้งเด็กทั้งคนชรา อันนี้ยังไม่รวมพวกหมาแมวแล้วลิงนะ ก็อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นคนอาหารคนละอย่าง ลิงหลวงพ่อก็มีอาหารเป็นพวก ผักผลไม้ให้กินทุกวันอิ่มหนำสำราญนะ ก็ต้องอนุโมทนาญาติโยมนะเพราะว่าบางคนก็เอาข้าวมาถวายหลวงพ่อ บางคนก็เอาน้ำมันพืชนะปลากระป๋องมา มีประโยชน์นะญาติโยม คนที่เป็นโรคเอดส์ก็ถือว่าโชคดีเนาะที่เป็น ชาวพุทธเป็นคนไทย นะเราไม่เหมือนชาติอื่นเราไม่ทอดทิ้งกันถึงจะเจ็บป่วย ญาติโยมลองนึกดูนะ ผู้ป่วยเอดส์บางคนเนี่ยถูกมาทิ้งไว้หน้าวัดกองไว้หน้าวัดเนี่ย สมัยก่อนนี่พวกเรากลัวโรคเอดส์นะ บางคนก็รังเกียจ ปีแรกๆเนี่ยหลวงพ่อดูแลผู้ป่วยหลวงพ่อไปบิณฑบาตเนี่ยชาวบ้านไม่ใส่บาตรเลย ข้าวสักเม็ดก็ไม่มีน้ำสักหยดก็ไม่มีในบาตร ดีขึ้นมาหน่อยก็เดินทางไปทั่วบิณฑบาตแม่ค้าในตลาดบางคนก็ไม่เข้าใจ บางคนก็ว่าหลวงพ่อนะว่า ไปช่วยมันทำไมไอ้พวกเนี้ยนะ เหมือนกับไปดูถูกเขานะว่าเขาเป็นคนชั่วคนเลวปล่อยให้มันตายให้หมดละดีแล้วนะ ก็ไปมองแบบไม่ให้โอกาสไม่ให้อภัยเขานะ ไม่มีเมตตาหลวงพ่อก็ อดทนเรายิ้มมา พอหลวงพ่อรู้ว่าวันหนึ่งหลวงพ่อจะต้องชนะได้นะ คนเข้าใจแล้ว เห็นความดีของเราแล้ว เขาก็จะเปลี่ยนความคิดนะ เปลี่ยนคำพูดเดี๋ยวนี้หลวงพ่อไปไหนก็เหมือนอย่างมาสุรินทร์เนี่ยนะ คนสุรินทร์บางคนบอกหลวงพ่อโอ้เห็นหลวงพ่อมาตั้งนานแล้วอยากเห็นตัวจริงนะ อยากไปวัดนะเห็นแต่ในทีวีนะ หลวงพ่อก็ แสดงว่าคนสุรินทร์เราก็เข้าใจแล้ว ว่าสิ่งที่หลวงพ่อทำนั้นเป็นเรื่องดีแล้วก็บอกตรงๆเลย คนแทบทุกจังหวัดนะไปอยู่กับหลวงพ่อ คนสุรินทร์ก็มีนะ ไปตายที่วัดบรรพุก็มีหลวงพ่อจำพวกรุ่นแรกๆเนี่ย มีมาจากทั่วประเทศ วัดบรรพุเป็นที่พึ่งของทุกคน คนที่ต้องประสบ เคราะห์กรรมด้วยเรื่องโรคร้ายโรคเอดส์เนี่ย แต่ปัจจุบันนี้นะผู้ป่วยโรคเอดส์ก็ อยู่ดีนะแข็งแรงนะก็เลย บอกญาติโยมไม่ได้เข้าใจ ครับ
บัวขาวบัวขาวครับ บัวขาวอะไรกัน เอานั่งข้างๆอาจารย์เลย เอามาตรงนี้มาตรงนี้
พวกเราก็คงรู้จักละบัวขาว บัวขาวเขาก็เป็น หลวงพ่ออยากจะบอกเขาเป็น เหมือนฮีโร่นะในหัวใจของพวกเราคนไทย แต่ถึงจะไม่รู้จักการส่วนตัวแต่หลวงพ่อก็รู้สึก นะ ครับ <laughs> คือ จ้ะ นี่แหละ ก็เป็น เหมือนบุญของพวกเรานะ แต่ บัวขาวก็เป็น สิ่งมีค่าคนมีค่าคนหนึ่งของประเทศไทยเรา ที่หลวงพ่อ ชอบก็คือเขาเป็นตัวอย่างที่ดี นะในเรื่องของ ความเป็นนักสู้นะสู้ชีวิต เป็นนักมวยที่เป็น ตัวอย่าง ภาษาสมัยใหม่ก็เรียกไอดอลนะของ ลูกหลานรุ่นใหม่ เราจะเห็นว่าเห็นไหมคนไทยเราเป็นที่หนึ่งของโลกได้หลายเรื่องเลย จาก บัวขาวนี่ไม่ใช่เฉพาะคนไทยเรารู้จักนะคนทั่วโลกรู้จักนะบัวขาว นะ หลวงพ่อก็ คือ เห็นเขาทางสื่อต่างๆบ้าง แต่หลวงพ่อมองก็รู้ว่าคนแบบนี้เป็นเหมือนกับเป็นอัญมณีเหมือนเพชรเนาะเป็น สิ่งที่มีค่าในบ้านเมืองของเราโดยเฉพาะการเป็นตัวอย่างที่ดี ให้กับลูกหลานของเราในเรื่องของ การ สู้ชีวิตนะมีความเพียร นะ เราจะเห็นว่าเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นหลังๆส่วนหนึ่งนะก็อยากเป็นเหมือนบัวขาวนี่แหละนะ แต่ว่าการจะเป็นบัวขาวหลวงพ่อคงไม่อยากเป็นหรอกว่าหลวงพ่อไม่อยากโดนเตะ กลัวเจ็บมากเลยนะ หลวงพ่อเป็นอีกแบบหนึ่งฮะหลวงพ่อจะเป็นมนุษย์ประเภทอ่อนโยนนะ ใช้การประนีประนอมอ่อมชอมในชีวิตหลวงพ่อไม่เคย ชกต่อยกับใครเลยนะ แต่นี่มันเป็นเรื่องของกีฬาเนาะกีฬา ซึ่งมันเราลองนึกดูนะ โดนเขาเตะโดนเขาต่อยก็ต้องอดทนใช่ไหม ถ้าหากว่าเราต้องการชนะต้องการ นะ สูงขึ้นไปเนี่ยมันก็ต้องทั้งอดทนนะต้องสู้ชีวิตเนี่ย แต่วันนี้หลวงพ่อก็เหมือนโชคดีเนาะได้มาพบกับบัวขาวด้วยมี นักมวยไปที่วัดเยอะเลยตั้งแต่รุ่นเขาทรายเนี่ย เมื่อเดือนที่แล้วเขาทรายก็ไปนะหลายคนนะ ที่ เป็นนักมวยสำคัญสำคัญของบ้านเมืองนะก็ ไปทำบุญที่วัดวัดน้ำพุนี่แหละวัดวัดน้ำพุจึงเป็น เป็นเหมือนกับเป็นของคนไทยเราจริงๆไม่ว่าจะเป็นนักมวยนักฟุตบอลนักตะกร้อหรือนักร้องก็แล้วแต่นะ ไปอยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุกัน เยอะเลย และโดยที่สุดแล้วหลวงพ่อก็ขอขอบใจนะทุกคน เนื่องจากว่าภารกิจวันนี้ค่อนข้างจะแน่นนะอีก ชั่วโมงต่อไปก็ต้องไปนะแล้วอีกหลายที่ แต่หลวงพ่อ ตั้งใจนะ อย่าให้เป็นคำสัญญาแต่บอกว่าตั้งใจปีหน้าต้องมาอีกนะต้องมาอีก ครับ ปีหน้าก็มาอีก ก็ขอให้มีผัดหัวไชโป๊เหมือนเดิมนะ ไปนี่ก็จะไปบอกกล่าว เวลาหลวงพ่อไปเจออะไรดีๆเนี่ยหลวงพ่อจะชอบมาพูดเป็นธรรมะให้คนฟัง แต่ว่าทางสื่อเนี่ยนะ ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาติดตามหลวงพ่อทั่วโลกอะนะคนติดตามวัดพระน้ำพุเนี่ยประมาณ 400,000 กว่าคนเลย นั้นเวลาหลวงพ่อพูดอะไรก็จะมีผลนะเนี่ยหลวงพ่อไปเจอหัวไชโป๊มานะเนี่ยนะ แต่เพราะหลวงพ่อก็ไม่เคยรู้นะว่า จังหวัดเราเนี่ยนะทำหัวไชโป๊อร่อยขนาดนี้ แต่วันนี้พอได้ ฉันแล้วก็รู้สึกว่าเป็นความจริงนะหัวไชโป๊ อร่อยมากแต่ที่หลวงพ่อรู้สึกภูมิใจก็คือ หัวไชโป๊เนี่ยมันต้องมีคนปลูก หลวงพ่อถึงถามว่าใครปลูก ไม่ใช่คนนี้ปลูก ชาวบ้านปลูก แต่คนนี้คนทำ ตรงนั้นแหละหลวงพ่อว่าสำคัญนะ เราให้ชาวบ้านมีงานทำอีกกี่ครอบครัวได้ประโยชน์นะ ได้มีความสุขลูกหลานเขาได้เรียนหนังสือหนังหาเพราะ ปลูกหัวไชโป๊ขายให้เราเนาะเราก็มาทำหัวไชโป๊นะ หลวงพ่อทำการเกษตรเยอะมากเล่าให้ฟังเรื่องสุดท้าย โรงเรียนหลวงพ่อที่ในหลวงท่านมีพระดำริให้หลวงพ่อสร้างแล้วก็ดูแลเนี่ย ท่านมีพระบรมราโชบายให้เด็กทุกคนเนี่ยประกอบอาชีพ ตั้งแต่เด็กเลยนะ ตั้งแต่ป.1 เลย หลวงพ่อให้เด็กทุกคนทำงานนะเรียนรู้ที่ทำงาน พอทำงานแล้วก็รู้จักเก็บตังค์ โรงเรียนมีธนาคาร เด็กทุกคนมีบัญชีธนาคารถึงไม่มีพ่อแม่แต่ก็มีบัญชีธนาคารให้ฝากเงิน เด็กจบม.6 บางคนมีเงินแสนกว่าบาท แต่ครูเนี่ยสอนมา4 ปีมีหนี้500,000ครูกับเด็กไม่เหมือนกันเลยนะ ครูมีหนี้เยอะเพราะว่า ชอบซื้อของ อย่างซื้อรถอย่างเงี้ยเนาะ ก็คันหนึ่งก็เป็นล้านเนาะรถใหม่ เด็กๆที่หลวงพ่อดูแลเนี่ยที่ในหลวงท่าน มีพระบรมราโชบายให้ประกอบอาชีพฟังให้ดีได้ญาติโยม ทั้งประเทศเนี่ยโรงเรียนนี้เนี่ยประกวดได้อันดับหนึ่งของประเทศไทย เด็กทุกคนทำงานเด็กทุกคนมีรายได้ มีผลผลิตจำหน่าย เขามองถึงผลประกอบการกำไรเป็นล้านนะญาติโยมแต่ละปีเป็นล้านล้าน นี่แหละ เพราะกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขา สำรวจนะสำรวจทั่วประเทศแล้วโรงเรียนนี้ได้ที่หนึ่งของประเทศไทยเมื่อปีที่แล้ว เป็นผลพวงจากที่ในหลวงท่านมีพระดำริ แต่ ให้เด็กๆเนี่ยทำงานตั้งแต่เด็กๆหลวงพ่อเองเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องการทำงานเพราะไม่เคยหยุด หลวงพ่อชอบสอนให้คนทำงานให้คนพึ่งตัวเองได้ แต่อัตตาหิอัตโนนาโถเนี่ย ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ยไม่ญาติโยมถ้าเด็ก เขาฝึกตัวเองฝึกอาชีพตั้งแต่เด็กๆโตขึ้นมาก็ ทำมาหากินเป็นประกอบสัมมาอาชีวะนะ ได้อ้าว สาธุสาธุอนุโมทนาจ้ะ ก็บอกให้ญาติโยมชื่นใจว่าเวลาทำบุญไปเด็กๆพวกนี้กินข้าว แล้วสิ่งที่หลวงพ่อสอนเนี่ย สำคัญที่สุดก็คือให้เป็นคนกตัญญูรู้คุณ อันนี้เป็นคติพจน์ของโรงเรียนความกตัญญูกตเวทิตาเป็นเครื่องหมายของคนดี ถ้าเราไม่มีความกตัญญูถ้าเราเป็นคนเนรคุณเนี่ยเขาไม่ให้เครื่องหมายนี่แน่นอน เพราะเด็กทุกคนนะที่หลวงพ่อสอนมาเนี่ย อันนี้เป็นหลักสำคัญต้องมีความกตัญญูเด็กทุกคนกินข้าวของญาติโยมใช่ไหม ญาติโยมไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนนะก็หวังจะให้เด็กเป็นคนดีถูกไหม การได้เป็นคนดีแล้วสำนึกในบุญคุณของญาติโยม ปิดเทอมก็บวชนะบวชเณรกันนี่เดือนหน้าวันที่5ก็บวชเณรกัน ทุกปีนะหลวงพ่อก็จัดบวช สามเณรภาคฤดูร้อน อันนี้ก็เป็นบุญนะให้ญาติโยมได้เห็นว่าลูกๆหลวงพ่อก็ มีความกตัญญูกตเวทีนะ จึงก็เป็นเครื่องหมายที่สำคัญของชีวิตนะ ใครไม่มีความกตัญญูเป็นคนดีไม่ได้หรอกญาติโยมนะ คนอกตัญญูดีไหมคนเนรคุณดีไหม นี่แหละ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความ กตัญญูรู้คุณชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยสำคัญนะญาติโยม สุดท้ายนี้หลวงพ่อก็ขอ อำนวยอวยพรนะญาติโยมใครที่เตรียมที่กรวดน้ำก็ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะให้ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย นะบิดามารดาเป็นต้นนะ และอุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลาย นะ สาธุ ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถา มณิโชติระโส ยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีคายุโกภวะ อภิวาทนสีลิสนิจจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง ภาลัง
ท่านใดที่ต้องการถวายปัจจัยหรือถวายสิ่งของหรือว่าให้หลวงพ่อลงเมตตาเชิญด้านหน้าได้เลยนะคะ เข้าแถวขอความเป็นระเบียบเป็นเข้าแถวนะคะขอผู้ชายหนึ่งคนนะคะช่วยส่งเสื้อนะคะให้หลวงพ่อนะคะขอทีมงานหนึ่งคนนะคะพี่ออฟ พี่ป้อง พี่ขอผู้ชายหนึ่งคน ขอทีมงานหนึ่งคนนะคะมาอุปถากหลวงพ่อด้วยนะคะด้านข้างนะคะ เนื่องจากมีญาติโยมนะคะมาให้หลวงพ่อลงเมตตานะคะ ไม่มีคนเลย ไม่รู้ไปไหนกันหมด ค่ะ ท่านใดที่ต้องการให้หลวงพ่อลงเมตตาต่อแถวได้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อเสื้อนะคะ ยังพอมีเวลาอีกนิดนึงนะคะ
ปิดไลฟ์เลยเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ เดี๋ยวหลวงพ่อจะอยู่ที่อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะเข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อนะครับ ก็เดี๋ยวหลวงพ่อจะไปที่โรบินสันไลฟ์ นอสไตล์นะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงนะครับ ใครอยากจะเข้าไปกราบหลวงพ่อก็เรียนเชิญได้เลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้เราอาจจะปิดไลฟ์เนาะอนุโมทนาสาธุบุญทุกท่านด้วยที่เข้ามาชมไลฟ์นี้นะครับ ส่งสติ๊กเกอร์ส่ง ดอกไม้ส่งหัวใจส่งปัจจัยมาร่วมบุญกับหลวงพ่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายอาจจะมีไลฟ์อีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นเนาะ ประมาณ1 ทุ่มหลวงพ่อจะมีไปโปรดญาติโยมที่ถนน คนเดินเป็นงานเกษตรนะครับ เดี๋ยวใครอยู่สุรินทร์ ถึงประมาณเวลา1 ทุ่มนะครับ ก็ไปเจอกันได้นะครับ ที่มหาวิทยาลัยคณะเกษตรเกษตรศาสตร์นะครับ ที่สุรินทร์นะครับ อนุโมทนานะครับ สาธุบุญนะครับ